ตาเป็นข่อยจะสิลอยๆ ที่นี้ ที่เก่าเวลาเดิม มาแล้วค่ะพี่เก่าเวลาเดิม ขาตั้งก็สิเซไปเซมา เซมาเซไป เซมาแล้วก็เซไป สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน เที่ยงแล้วนะคะ ตั้งขากล้องกันค่ะ ออกจะ เลื่อนๆลมๆ สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศเย็นอีกแล้วค่ะทุกคน ตาเป็นข่อยจะสีลอยๆให้พอกันที่นี้พอกันที่นี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้ว ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนก็มาตามเวลาอีกแล้วจ้ะ ไลฟ์สดนะคะ เที่ยงตรงเป๊ะ ใครที่ ใช่ก็คือทักเข้ามา ใครที่ไม่ใช่คือเข้ามาแล้วก็ไป นั่นคือไม่ใช่ ไม่ได้ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีนะคะ โอ้โห โทรศัพท์งง สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ หนึ่งท่านที่อยู่ที่นี่โดดเดี่ยวเดียวดาย มาได้จ้ะมา เขามาไลฟ์สดนำกันค่ะ เข้ามาทักทายด้วยกันนะคะ เข้ามา เข้ามาค่ะ สวัสดีทักทายกัน 3ท่าน ใครเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมทักทายกันค่ะ มา มาค่ะ เดี๋ยว จัดระเบียบเรียบร้อยก่อน สวัสดีนะคะ 7ท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้ว เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ เข้ามาหาช่องแม่ติ๋มบ้านสวนได้เลยค่ะเด้อ สบายสบาย เข้ามาสบายสบาย สวัสดีทั้ง9ท่านนะคะ สวัสดี9คนค่ะ9ล้านดวงตาค่ะ สวัสดี9ล้านดวงตานะคะ9ล้าน9ล้านความระกำช้ำชอกช้ำที่ใจที่เธอทำ <laughs> ไว้นั่นฉันเห็นมันกันออกเป็นน้ำตานี่ ไอ้ใบสีหวัดดีครับหวัดดีจ้ะไอ้ใบสี สวัสดีค่ะบ่ หวัดบ่ดีปานใดเด้อแม่ติ๋มว่าซั่น <laughs> สวัสดีค่ะคุณเสือเย็นนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีไอไฮด้าคุณไฮด้านะคะทักทาย สวัสดีคนสายคนสวยรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บพี่หลงรักเธอเท่าสุดหัวใจไม่เคยรักใครเท่าติ๋มจะรู้หรือเปล่ารักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ1ท่าน2ท่าน3ท่านนะคะไอใบสีนะคะคุณไฮด้าแล้วก็คุณเสือเย็น ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แมวเป้ามาแล้วค่ะ1ท่านแล้วค่ะกดไลค์ได้1ท่านแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีแมวเป้างับ นะคะสวัสดีพี่สาว กดไลค์ให้คนแรกโอ้น่ารักมากเลย3คนแรกทำไมไม่กดไลค์ล่ะคะคุณแมวเป้ามาทีหลังก็เลยกดคนแรกเลยอะ แมวเป้าน่ารักมากเลยกดคนแรกเลยนะคะ3คนเราไปไหนล่ะคะมาแล้วไม่กดเลย <laughs> พรสวรรค์ชำนินะคะทักทายค่ะทักทายนะคะ2คนแล้วค่ะกดไลค์ให้เนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กดไลค์ด้วยนะคะฝากน้ำเนจ้า คุณไฮด้านะคะซ่อนพรสวรรค์เอาเหรอทำไมเหรอคะพรสวรรค์เป็นอีหยังเนาะได้ซ่อน เป็นอะไร นะคะทำไมเหรอทำไมเหรอคะเขาเป็นอะไรเป็นเด็กน้อยบ่หรือยังไง อันดับแรกกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์ก่อน ถึงจะ คุยกันต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง12ท่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ บรรยากาศเย็นอีกแล้วค่ะ คุณไฮด้าซ่อนนะคะซ่อนพรสวรรค์แล้วเป็นอะไรหนอ อะไรเอ่ย อ่ะก็ว่ากันไป นะคะทักเข้ามาหน่อยนะว่าทำไมเหรอทำไมน้องเป็นอะไรเหรอ ทักให้หน่อยนะ วันนี้แมวเป้าทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำงับอ๋อจริงเหรออุ๊ยอยากไปกินด้วยจังเลยอะแมวเป้า อยากไปกินด้วยจังเลยแม่ติ๋ม แม่ติ๋มครับมันไอใบสีข่อยคิดฮอดเจ้าอยู่เด้อ ข่อยขอบคุณเจ้าหลายๆที่เจ้าเข้ามาเป็นขวัญใจเจ้าเป็นเบอร์หนึ่งเลยช่องเดี๋ยวนี้ ไหว้พระก็คงแต่ดึงแต่เสื้อ ไปเฮ็ดคอนเทนต์ข้อยเฮ็ดคอนเทนต์ อ้ายใบสีข้อยเฮ็ดคอนเทนต์เจ้าต้องเข้าใจ เจ้ามีหน้าที่ไปเบิ่งให้ข้อยเลย เจ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆอย่าไปเบิ่งของเก่าเลยแต่ว่าคลิปนั้นคนเขาเบิ่งหลายล้านเด้อ้ายอ้ายเข้าไปเบิ่งนะ บ่แม่นหลายล้านอยู่บ่3ล้านหรือ4ล้านล่ะคลิปนั้นเจ้าเข้าไปเบิ่งดีๆ <laughs> นะคะแม่เป้า ใช้มะนาว ใช้มะนาวแท้งับอร่อยมากโอ๊ยคือจะหอมเนาะ จะหอมนะเนี่ยมะนาวแท้ใช่ไหมคะพรสวรรค์ชำนิ Channel กำลังสร้างบ้านขาดกระเบื้องครับโอ๊ยเข้ามาเลยนะคะเข้ามาเดี๋ยวแม่ติ๋มจะเข้าไปติดตามให้นะคะก่อนอื่นก็ต้องติดตามแม่ติ๋มก่อนเด้อแล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปเดี๋ยวแม่ติ๋มจะตามเข้าไปหานะคะคุณพรสวรรค์ ทำไม คุณถึงไม่อ่านคอมเมนต์ผมเลยอ้าวเรื่องนี้ผมยอมไม่ได้อยู่ไหนอยู่ไหนคุณทำไมจะไม่อ่านล่ะคะไหนคะนะเดี๋ยวเลื่อนก่อนนี่เหรอสวัสดีครับก็อ่านแล้วไงคะคุณสวัสดีครับคนสวยรักนะจุ๊บๆพี่หลงรักเธอเท่าสุดหัวใจไม่เคยรักใครเท่าติ๋มติ๋มจะรู้หรือเปล่าว่ารักนะจุ๊บๆ2ครั้งแล้วค่ะอ่านแล้วคุณนะคะคุณไฮด้าอ่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านแล้วเรียบร้อย คุณมาแล้วค่ะจอมซุนซุก <laughs> สวัสดีจ้า สหายจอกเดียววันนี้เพิ่นคือเอานี่ขึ้นทางหน้า สหายจอกเดียวเปลี่ยนใหม่เลยเด้อนะคะน่ารักมากเลยบัดนี้บรรยากาศดีดีคือสิก้งแล้วล่ะแม่นบ่ ฮะ แก้ไปลั่นแก๊กไปค่ะ จอมซุน <laughs> อ้ายจอกเดียวเจ้าแก้แล้วไปมื้อนี้ อ้ายใบสีจะว่าจั่งใด ลงคลิปใหม่ ให้โมให้ ลงคลิป ใหม่ให้โมเบิ่ง แหน่เด้อแม่ติ๋ม ผมจะรอดูอ๋อลงคลิปใหม่ให้ผมดูหน่อยนะผมจะรอดูโอเคโอเคค่ะรอดูตลอดเลยนะเข้าใจอยู่ค่ะรู้อยู่ว่าเบิ่งอีหลี ค่ะเขาชอบคนมีใจอย่างงี้ล่ะคนมีใจต้องอยู่กับช่องแม่ติ๋มตลอดไป โอเคนะเดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆก็นับดูครบ10หรือยังคอมเมนต์อ้ายต้องเข้าไปเบิ่งครบ10ไป <laughs> อ้ายต้องเข้าไปเบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะปริญญากันภัยรักมากนะสันเอ้ยน่ารักจังเลยมีคนบอกรัก ไอ้สหายจอกเดียวไอ้ ทองมาวันนี้กำลังใจเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะมื้อนี้เป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้ทำงานมื้อแรกนะคะแต่ว่าเจ้าบ่ได้พักจักเทื่อข้อยเข้าใจอยู่เป็นกำลังใจให้ค่ะ บ่ครับมื้อนี้หลอบหมอบ <laughs> หมอบเฮ็ดหยังอะ คือหมอบ หมอบหยังเนาะ แสดงว่ามื้อนี้เป็นแบบลั่นแกะแฮงแล้วเนาะ ถึงเธอจะเป็นดาวฉันก็จะสอยลงมา หาฉันทุกค่ำคืน จะปล่อยให้พี่หวังดีเดียวดาย ในวงเล็บติ๋มว่าซั่นอันนี้เพลงเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะคะขอบคุณหลายๆค่ะ พรุ่งนี้แมวเป้าจะทำยำปลาดุกฟูครับอุ๊ยสายแมวเป้านี่ถ้าอยู่ด้วยนี่ก็จะอ้วนดีเนาะ ปริญญาค่ะปริญญาว่าไง ปริญญาบอกว่ารักจริงนะจริงเหรอจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วรักจริงแล้วติดตามหรือยังล่ะคะเข้าไปติดตามก่อนนะคะกดติดตามให้ก่อนอ้าวยังไม่มีใครกดไลก์เลยอะมีแค่3คนหนึ่งลืมนะนี่แต่ละคนมีแต่คอมเมนต์อย่าลืมกดไลก์กดไลก์สิคะ มื้อคืนหนักเกินว่าซั่นค้างแม่นเมาค้างบ่แม่นโอ๊ยอ้ายไปอีกแล้วเมาค้างมื้อคืนนี่แม่นบ่มื้อคืนมันเป็นมื้อโอวันทำโอวันอาทิตย์อะได้2เด้งเพิ่นก็เลยเมาแม่นบ่ ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา เนาะก็อ้ายใบสีแม่ติ๋ม ก็ผมคนจริงใจรักแม่ติ๋มยังจริงๆเลยฮ่าๆหยอกๆอีหลีบ่ ข้อยมักอยู่คนจริงใจข้อยมักอยู่เนาะสวัสดีค่ะคุณโกมลนะคะกำลังใจ ใครเนาะกำลังใจจากติ๋มนะคะมอบแด่โกมลโกมลมอบแด่ติ๋มโอเคจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆคุณโกมล นะคะกำลังใจรายวัน ขาดบ่ได้ดอกเนาะ ขาดเธอเหมือนฉันขาดดวงใจ คุณ อ้ายสหายจอกเดียวว่ากดแล้วจ้าอ๋อบ่จ้ะกดแล้วโอเคใครกดแล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดลืมก็ไปกดไลก์ให้ก่อนเด้อถ้าใครลืมกดไลก์ก็กดไลก์ให้ก่อนนะแล้วเราก็มาคุยกันต่อ คุณโกมลว่ากดให้แล้วครับขอบคุณค่ะน่ารัก คนที่กดไลก์ให้น่ารักนะให้หัวใจมาด้วย3ดวงบ่ได้อ้ายกมล น้องติ๋ม มาถึงกับ แน่เด้อขอถึง ล่ะจุ๊บเดียวว่าซั่นผู้ใดน้อนี่เนาะ <laughs> น้องติ๋มมา กังมาถึงกับแน่ เด้อขอจุ๊บ <laughs> คักเนาะคักเนาะ พี่แมวเป้าคุณน้องแมวเป้าบอกว่าใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลสุขภาพดีกว่าเออใช่ค่ะใช่มันน้ำตาลมันเป็นเบาหวานเนาะอืมใช่แล้วทำกับข้าวไว้รอนะเดี๋ยวจะไปกินด้วยนะ อืม <laughs> ทำเผื่อด้วยนะคะ นะคะอ้ายสหายจอกเดียวว่าจั่งใด สอนการกรีดยางแหน่ได้ไหมได้ดิมาเลยค่ะกรีดยางเมื่อคืนก็กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรีดเสร็จเรียบร้อย6โมงเช้า พี่โกมลนะคะ คุณโกมลมีคนรักเอ็นดูก็อย่างนี้แหละ เอารักเอ็นดูยังไงก็ขอให้คุณโกมลอย่าลืมอย่าก็ต้องรักเหมือนกันนะ ไม่รักไม่ได้นะ ต้องรักคือเก่า นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณความรักดีๆจากทุกๆคนนะคะ ไอ้ใบสี แม่ติ๋มผมบ่อยากเว้าหลาย ผมย่านพ่อบ้านเจ้าเตะคอ <laughs> เจ้าก็ตลกตลกไอ้ใบสี เจ้าอยู่กับข่อยมาเป็น อาทิตย์2อาทิตย์แล้วนี่เจ้าให้กำลังใจข่อยข่อยแบบขอบคุณมากเลยน่ารักขนาดเลยสร้างให้มีสีสันสร้างให้แบบคอมเมนต์ที่น่ารักนะเจ้าน่ารักอีหลีอยู่ด้วยกันไปเด้ออยู่ด้วยกันไปตลอดนะ คุณกมลคะเป็นความหมายว่าบวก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 เอาทำไมอะแต่ยกมือขึ้นบายบายไปไหนแล้วนะคุณกมล ไปเฮ็ดหยังอะ <laughs> แมวเป้าอยากจะเปิดร้านอาหารงับอ๋อเหรอ คุณก็เก่งมากเลยอะเปิดร้านอาหารเนี่ยสุดยอดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคำพูดที่วิเศษนะคะ สวัสดีทักทายจ้า จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณหัวใจ ขอดขอดขอบคุณหัวใจบวกบวกนะคะ ขอบคุณจะยกมือไปซ้าย <laughs> ยกมือขึ้นบายบายนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ ไลค์เราทำไมไม่ขึ้นล่ะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นเลยอะแต่เพื่อนเข้ามาเยอะเยอะเยอะมากแล้ว แต่ไม่มียอดไลค์ขึ้น คุณกมลคะ สวัสดีจ้า คุณคำพูดที่วิเศษนะคะ คุณกมลทักทายคุณคำพูดนะคะ ให้หัวใจบวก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 มา3ดวงโอ๊ยเต็มแล้วค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีครับ สวัสดีทักทายค่ะ คุณสมพงษ์ นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณหัวใจตั้ง6ดวงเลย ให้ใจแม่ติ๋ม6ดวงเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคำพูดที่วิเศษก็ทักทายคุณกมลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ขอบคุณยอดไลค์ยอดเลิฟขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ไอ้สหายจอกเดียวว่าไง คนหล่อหายไปไหนเนาะยังวะ ว่าอยู่ว่าอยู่ คนหล่อเพื่อนเพื่อนสหายน่ะเดี๋ยวก็สักวันก็คงได้เจอกันเด้อต้องรอนะคะ รอสหายจอกเดียวต้องรอคุณหล่อ แต่ตอนนี้ทักทายเพื่อนก็ได้นี่คุณกมลก็อยู่นี่ทักทายกันเลยนะ ทักทายกันเลย เรามาทีหนึ่งเราก็ถามหาเจ้าหั่นล่ะไอ้สหายเราบอกว่าคนหล่อเราเข้ามาแล้วเราว่า คุณพี่สหายจอกเดียวไปไหนวะซั่น <laughs> สวัสดีครับนะคะสวัสดีครับทุกคนนะคุณกมลสวัสดีครับ ไอ้ใบสี อ้ายไวศรีแม่ติ๋มไหนกัน อัน อิหยังนี่สีบ่นั่น มีแต่แม่บ้านไปรับเงินโอ้โอ้โอ้อ้ายไปเบิ่ง อ้ายไปเบิ่งคลิปให้เด้อเนาะมีแต่แม่บ้านไปรับเงิน อันขายยางนั่นแหละย้านผัวเอาเงินไปให้เมียน้อยที่สุด <laughs> โอ้ยอ้าย ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายไปสีเจ้าไปเบิ่งคลิปให้ข่อยคลิปเก่าเจ้าก็เบิ่งคลิปใหม่เจ้าเบิ่งข่อยขอบคุณเจ้าหลายๆหลายๆนะอ้ายอ้ายอีหลีข่อยฮักเจ้าเด้ออ้ายเด้ออ้ายอย่าถิ่มช่องข่อยไปไสเป็นเด็ดขาด เจ้ามาหาข่อยเป็นคนแรกเจ้าก็บ่ไปไสข่อยดีใจหลายอีหลี ดีใจหลายขอเจ้าต้องอยู่กับช่องข่อยตลอดไปเรื่อยๆเจ้าไปเบิ่งคลิปข่อยว่ามันทุกคลิปเลย น่ารักน่ารักนะนี่แหละคนบ้านเดียวกันนะคะคนอำเภอบันดุงนะคะอย่าเข้มคือเกลือเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะเคเคนะคะคุณอะไรเนาะ HA ฮาบินบ่ค่ะ ฮาบินฮาพร ทักทายนะคะคุณ H ทักทายจ้า เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะคะกดคอมเมนต์ด้วย กดติดตามช่องแม่ติ๋มด้วยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ฝากช่องด้วยนะคะ คุณกมลล่ะคะ กินข้าวหรือยังกำลังเฮ็ดหยังน้อหมอเนาะอ้ายว่าซั่นเพิ่นว่าไผน้อเนาะ <laughs> กินแล้วล่ะค่ะกินแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกคน เบิ่งอยู่เด้ล่ะว่าซั่นแม่นบ่เอออย่าไปไสมื้อนี้เจ้าสะแหมแล้วมื้อนี้เจ้าอย่าไปไสเจ้าต้องนอนเบิ่งข่อยไลฟ์สดจนจบเด้ออ้ายจอกเดียวเจ้าห้ามไปไส ห้ามไปไหนเป็นเด็ดขาดเดี๋ยวสักหน่อยคนหล่อจะเข้ามา ผลงานมีอะไร สวยกดติดตามอ๋อขอบคุณมากนะคะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากเลย นะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพีนะคะคุณปาพัฒน์ใช่ไหม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคนเพื่อนใหม่นะคะเรายังไม่ติดประแจให้เข้ามาแล้วก็จะติดประแจให้นะคะถ้ากดไลค์ให้แม่ติ๋มนะ ไอ้ไว้สีว่างเด้อะ แม่ติ๋มอย่าปากหวานหลาย <laughs> ว่าสวัสดีเจ้า <laughs> ก็บ่ปากหวานดอกนี่ปากจังซี่ล่ะ คนบ้านดุงปากหวานปากหวาน <laughs> แม่ติ๋มอย่าปากหวานหลายว่าซั่น <laughs> คนบ้านดุงอำเภอหนองแคอ๋อบ่จ้ะทักทายค่ะทักทายนะคะคุณนะคะ ประพัฒน์ใช่ไหมประพัฒน์ใช่ไหม เอาภาษาไทยให้หน่อยค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ติ๋มจะเข้าไปหาที่ช่องนะและกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะจะเข้าไปหาค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะคุณพัฒน์คุณเพอพัฒน์อะไรประมาณนี้อ่านไม่ออกนะขอบคุณนะคะขอบคุณ คุณกมลนะก็ให้นี่ เหมือนเดิม นะคะให้กำลังใจสไตล์คุณกมลแล้ว ให้กำลังใจตลอดนะคะขอบคุณนะคะหัวใจบวกๆนะคะจากคุณพีนะคะ พี่พัด อ่านว่าอะไรคะทุกคนใครอ่านได้ก็อ่านให้หน่อยนะคะเชิญเชิญอ่านช่วยหน่อย ขอบคุณหัวใจบวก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 ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะกอดๆจากสายลุง ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณ หัวใจ YouTube นะเนี่ย อ่านว่าใครคะ ยายน้องเหรอคะ หรือยังไง <laughs> ยายน้องบ่เอายายน้องก็ยายน้อง เราอ่านไม่ออกเนาะภาษาอังกฤษอ่านออกแต่กลัวไม่ชัดประพันธ์ใช่ไหมคะคุณ อ๋อคุณเขาอ่านให้แล้วขอบคุณมากค่ะคุณประพันธ์นะคะ นะคะประพันธ์ เยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะคะขอบคุณหลายๆที่ให้ความรักและเอ็นดู เติมคำว่าสู้ประภาสใช่ไหมคะประภาสนะคะประภาสอ๋อประภาสประภาสนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คุณประภาสอ๋อโอ้ยาวเนาะ นะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณประภาสที่เข้ามาใหม่นะคะช่องแม่ติ๋มบ้านสวนยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็จะเข้าไปติดตามให้คุณประภาสเนาะนะคะแต่อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ติ๋มไว้นะคะ ประภาส คงจะไม่ใช่เด็กน้อยหรอกเนาะ <laughs> นะ สวัสดีค่ะไอวิทนายมาอีกแล้วค่ะไอวิทนายวันนี้ไม่คุย